โถ่ย ก็แค่ตะแกขี้เมา ไม่ช่วยมันต้องช่วย คอยดูเหอะ ไอ้แก้วคนเดียวนี่แหละที่จะล้างบางพวกคนชั่วให้หมด
มีธุระอะไรครับ
เอ่อพอดีผู้กองเนี่ยเขาอยากจะมาพบ กำนันสอน
น้ำค่ะผู้กอง
ขอบคุณครับ เออคุณ
ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ เมียกำนันสอนค่ะ
และก่อนลาจากกันในวันนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านไม้งามโปรดจำไว้ด้วยว่า บ้านไม้งามจะปลอดภัยหากไม่ขัดใจผู้นำ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก กำนันสอน ขอบคุณครับ
พร้อมนั้นครับ
เท่าแก่ กาแฟเย็นกระติกนึงค่ะ
ไล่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 รอแป๊บเดียว
ป้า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 ไม่ต้องเดี๋ยวอ้วช่วยเดี๋ยวอ้วช่วย
เฮ้ย อายง ลือทำอะไรของลือวะ ดังอ้วสักกระเด็งเลยอ่ะ
ป้าป้าป้าเหนื่อยมามากแล้วเดี๋ยวอ้วช่วยป้าเอง
เฮ้ยช่องช่วยอะไรวังวังไม่เห็นลือช่วยทีเงี้ยรีบมาช่วยอะไรของลือวะ
ป้า รู้นี่มันไม่รู้เรื่องเลยนะ
อะไรรู้เรื่องอะไรอ่ะ
หมานี่มันเรื่อง
ไม่หวานไม่นม ไม่ขม เมื่อกี้ผมแอบเห็นคุณหมอดูดน้ำโอเลี้ยงเป็นยังไงครับวันนี้โอเลี้ยงหวานไหม
ก็หวานอร่อยเหมือนทุกวันนั่นแหละยง
หวานเหมือนหน้าคนชงไหมครับ <laughs> นี่ถ้าคุณหมอดูดหมดแล้วนะครับบอกผมนะครับเดี๋ยวผมไปชงมาให้ใหม่
โอ้โห ให้ฉันดื่มโอเลี้ยงทั้งวันเนี่ยคงตาค้างนอนไม่หลับพอดีนะยง
ถูกต้องครับคุณหมอนอกจากจะตาค้างแล้วยังอ้วนด้วยนะครับ
ยง
ผมหยอกเล่น
เฮ้ย ไปทำงานเหรอจ๊ะน้องวาสนา
ค่ะพี่จำเริญ
โอ้ นี่ไปมาลำบากอะเนี่ย น่าจะบอกพี่แต่แรกจะได้ไม่ต้องมาอยู่กับประจวดเนี่ย
โอ้โห น้อยหน่อยเฮียถ้าอ้วนปลากระจวดลือก็ปลาห่อแหละเฮ้ย
เฮ้ยยง พูดจาอะไรระวังปากหน่อยนะเว้ย ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันจ้ะน้องวาสนา
คุณหมอเป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรยง
คุณหมออย่าไปสนใจพวกนิสัยไม่ดีอย่างนี้นะคุณหมอ
จะไม่ให้สนใจได้ยังไงอ่ะ ก็เสียเล้งพ่อเขาอ่ะเป็นหุ้นส่วนกับพ่อฉันทำไงได้
ว่ารำคาญไอ้ยงมันจริงๆว่ะ มันตามติดน้องเขาอย่างเห็บหมา ว่าจะจีบน้องเขาหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย
เป่ามันซะเลยไหมครับเสี่ยน้อย
เฮ้ย คนนะเว้ย ไม่ใช่หนังยาง เอออาจจะเป่าจะเป่าอย่างเดียวอ่ะ ของอย่างเงี้ย มันต้องใช้ความสามารถเว้ย ไม่ได้ดูเล่ มันก็ต้องเอาด้วยกฎ
ลิ้นจี่เนี่ยเคยได้ยินแต่ชาวบ้านเขาเมาส์กันนะคะว่าผู้กองตัวจริงอะล้อหล่อ <laughs> เพิ่งจะเคยเจอผู้กองก็วันนี้ละค่ะ หล่อจริงๆด้วยอ่ะแล้วผู้กองเนี่ย มีครอบครัวหรือยังคะ
ผมยังโสดอยู่ครับ
ยังโสดเหรอคะ ตายแล้วทั้งหล่อทั้งโสดน่ารักแถมเป็นคนในเครื่องแบบอีกต่างหาก ถูกใจลิ้นจี่มากเลยค่ะ
<laughs> คุณลิ้นจี่ครับ พวกเราก็เข้าตำรานะครับสามอย่างที่ว่ามาหล่อโสดแถมเป็นคนในเครื่องแบบอีกต่างหาก สนใจจะรับเพิ่มอีกสองที่ไหมครับ
นั่นน่ะสิครับคุณลิ้นจี่ครับ จ่ากับหมูเนี่ยไม่น่ารักหรือยังไงครับ
น่ารัก แต่แก่
เชิญครับผู้กองพ่อกำนันรออยู่ คนอื่นไม่เกี่ยว ตามมาครับ พ่อกำนันครับ
สวัสดีครับกำนัน
สวัสดีผู้กอง
ผมขออนุญาตเดินดูรอบๆบ้านได้ไหมครับ
ได้สิ
เข้าอีหลอบเดิม สุดท้ายก็เป็นพวกเดียวกัน เนี่ยน่ะเหรอ เจ้าหน้าที่ของบ้านไม้งาม
ให้ผมช่วยนะครับ
ได้ค่ะ
ยายจิ้งจก จิ้งจก
นี่คุณไว้หน้าในเครื่องแบบมั่งสิฮะ คุณเป็นตำรวจภาษาอะไรอ่ะกรีดแสดงลั่นท่าน้ำขนาดนี้ขอโทษครับจ่าไม่ไหวจริงๆครับขอโทษจริงขอโทษครับคุณ อุ้ย
นี่ ฉันเพิ่งแต่งหน้าแต่งตัวมาหยกโหนะมึง
ขอโทษครับขอโทษครับคุณ
งานอดิเรกของกำนันเนี่ยน่าสนใจมากครับ ผมนึกไม่ถึงจริง
ผู้กองคงจะแปลกใจนะ ที่คนบ้านนอกอย่างผมให้ความสนใจกับเรื่องแบบนี้ หรือไม่ผู้กองอาจจะคิดว่าผมอยากจะเป็นนักจัดรายการจนเพี้ยนไปเสียละมั้งแต่เปล่าเลยผู้กอง มันเป็นเรื่องของการปกครอง การเข้าถึงมวลชน
ไอ้น้องชาย มาทำอะไรที่นี่วะ
โรงพักเป็นสถานที่ของผู้รักษากฎหมาย ผู้ใดที่บุกรุก ผมถือว่าผู้นั้นท้าทายกฎหมายด้วยเช่นกัน
อย่างนั้นแสดงว่าไอ้คนร้ายที่บุกชิงตัวนักโทษเมื่อคืนนี้นะ ก็คงคิดว่ามันอยู่เหนือกฎหมายแล้วมั้งผู้กอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าบังเอิญผมมีโอกาสได้เจอหมอนั่นนะ ผมก็จะเรียนให้ท่านทราบด้วยผู้กอง อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ
ไอ้น้อง ทำอะไรวะ
สอดแนมอยู่ เฮ้ย นายขึ้นมาได้ไงวะ
เอ้าข้าก็อยากรู้เหมือนกันนี่หว่าเอ็งสอดแนมอะไรวะ โอ้
เลอะไปหมดเลยอ่ะอีบ้า
แม่เจ้าเขาพระวิหารโอ้
อะไรของ
ไอ้น้อง
เฮ้ย ฉันเปล่าท่ามองนะเว้ย
ไอ้น้องไอ้น้องอย่ามาไกลเลย เอ็งนี่หลักฐานคาตาขนาดนี้เอ็งนี่มันลามกจกกระเปดที่สุดเลย
นายว่าฉันแล้วนายมองทำไม
ไม่ดูเว้ยแต่มันละสายตาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องผู้กอง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ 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 โอ้
ไอ้ลูกหมา กล้ากระตุกหนวดเสือเหรอไอ้ยอดจัดการ
ไปเร็ว
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ น้อง มึง